มาสรุปวิธีใช้ I me my mine และ myself กันนะครับ เริ่มที่คำแรกคือ I นะครับ แปลว่าฉัน เป็นประธานของประโยคนะครับ โครงสร้างคือ I ตามด้วยกริยา เช่น I am watching movies ฉันกำลังดูหนังนะครับ ต่อมา me นะครับ ไม่ใช่แปลว่ามีนะ แปลว่าฉันนะครับ เป็นกรรมของประโยคนะครับ โครงสร้างคือตามหลังกริยานะครับ สังเกตเนาะ ถ้าเกิดเป็น I เนี่ยนำหน้า verb นะครับ ถ้าเกิดเป็น me เนี่ยอยู่หลัง verb นะครับ เช่น She blamed me for that เธอโทษฉันในเรื่องนั้นนะครับ สังเกตนะครับว่าอันนี้อยู่หน้ากริยา อันนี้อยู่หลังกริยานะครับ สังเกตว่าประธานกับกรรมเป็นคนละคนเห็นไหมครับ เธอโทษฉันนะครับ blame แปลว่ากล่าวโทษนะครับ เธอกล่าวโทษฉันในเรื่องนั้นนะครับ ต่อมาแบบที่ 2 คือใช้ตามหลัง preposition นะครับ เช่น He bought a rose for me เขาซื้อกุหลาบให้ฉันนะครับ for me นะครับ สังเกตว่าประธานคือ he แล้วก็กรรมคือฉันนะครับ คนละคนกันแบบนี้ก็ใช้ me นะครับ She blamed me. He bought a rose for me แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ myself นะครับ อันนี้ก็เป็นกรรมเหมือนกันนะครับ จะแปลว่าตัวเองนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันเลยคือ ตามหลัง verb นะครับ เช่น I blamed myself for that ฉันโทษตัวเองในเรื่องนั้น ทำไมถึงใช้ myself ครับ เพราะว่าประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับI blamed myself ฉันโทษตัวเอง ไม่ใช่ she blamed myself ไม่ได้นะครับ ต้อง she blamed me นะครับ เธอโทษฉัน ฉันโทษตัวเอง แบบนี้นะครับ ประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันใช้ myself นะครับ พูดถึงตัวเอง ต่อมาครับ เหมือนกันเลย ตามหลัง preposition นะครับ เช่น I bought a rose for myself ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง มีใครทันไหมครับ เพลงนี้ แปลว่าอะไรครับ ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง พูดถึงตัวเองนะครับ เพราะว่าประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ I bought a rose for me ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนเดียวกันเนี่ยต้องใช้ myself ถ้าคนอื่นทำให้ก็ใช้ me แบบนี้นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นส่วนขยายของประโยคครับ ใช้ต่อท้ายประโยคนะครับ เช่น I fixed the car myself ฉันซ่อมรถ แล้วก็ต่อท้ายว่าด้วยตัวเอง ซึ่งถ้าไม่มีคำว่า myself ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์อยู่ไหมครับ I fixed the car แปลว่าฉันซ่อมรถก็ได้ แต่เพิ่มส่วนขยายเข้าไปคือ myself ให้มีความหมายเจาะจงมากขึ้นว่า ฉันซ่อมรถด้วยตัวเอง แบบนี้นะครับ ต่อท้ายประโยคแบบนี้เป็นส่วนขยาย ต่อมาครับคำว่า my นะครับ my my ของฉันใช้บอกความเป็นเจ้าของนะครับ โครงสร้างคือ my เนี่ยอยู่หน้าคำนามนะครับ เช่น This is my car นี่คือรถของฉัน ส่วน mine นะครับ mine ก็เหมือนกันเลย แปลว่าของฉันเหมือนกันนะครับ แต่ต่างที่ my เนี่ยจะอยู่หลังคำนามกริยาแล้วก็เป็น my นะครับ เช่น This car is mine รถคันนี้เป็นของฉัน ต่างกันนะครับ อันนี้ my car นะครับ เวลาแปลภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นรถของฉัน ถูกไหมครับ แปลย้อนหลังนะ ถ้าเกิดอย่างนี้จะเป็นรถคันนี้เป็นของฉัน โอเคนะครับ เราทำแบบฝึกหัดกันครับ มาครับเขาบอกว่า I went to the store and bought a new book for blank ตอบอะไรครับ ตามหลัง preposition ครับ ตอบ myself นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าประธานคืออะไร ประธานคือ I นะ ประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันกำลังพูดถึงตัวเองก็ต้องใช้ myself นั่นเองนะครับ The cashier gave blank a discount ใช้อะไรครับ gave อะไรครับ gave me ทำไมครับ อันนี้เป็นกรรมถูกไหม เพราะว่าประธานไม่ใช่ตัวเองนะครับ ประธานคือพนักงานที่คิดเงินนะครับ the cashier นะครับ gave me a discount because it was blank birthday ใช้อะไรครับ นำหน้าคำนามใช้ my นะครับ my birthday แล้วก็ต่อมาครับ blank was so happy ใช้อะไรครับ ใช้ I ทำไมครับ เพราะว่านำหน้ากริยานะครับนำหน้า verb นะครับ I was so happy that the book was finally ตอบอะไรครับ อันนี้เป็นคำนามกริยาแล้วก็ my นะครับ เพื่อบอกความเป็นเจ้าของแบบไม่มีคำนามตามหลังนะครับ แต่ว่าตามหลังคำนามนะครับ ประโยคนี้แปลว่า ฉันไปร้านหนังสือ และซื้อหนังสือใหม่ให้ตัวเอง พนักงานคิดเงินให้ฉันในราคาลดพิเศษนะครับ เพราะเป็นวันเกิดของฉัน ฉันมีความสุขมากที่หนังสือเล่มนั้นเป็นของฉันในที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมา I know that blank presentation is important ใช้อะไรครับ นำหน้าคำนามใช้ my ทำไมครับ my นำหน้าคำนามนั่นเองนะครับ ต่อมา so I prepared it ตอบอะไรครับ ต่อท้ายประโยคใช่ไหมอันนี้เป็นประโยคนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า myself นั่นเองนะครับนะเป็นการส่วนเติมส่วนขยายเข้าไปให้ความหมายมันเจาะจงมากขึ้นนะครับ ว่าทำด้วยตัวเองนะครับ ต่อมาครับ blank hope the audience will like it ใช้อะไรครับนำหน้าคำกริยาใช้ I นะครับ ประธาน I hope the audience will like it ต่อมาครับ if they have any questions they can ask blank ตอบอะไรครับ อยู่หลังคำนะคำกริยาตอบ me นะครับ เป็นกรรมทำไมไม่ตอบ myself ครับ เพราะว่าประธานเป็นใครครับ ประธานคือ they ไม่ใช่คนเดียวกันนะ พวกเขาก็ถามฉันนะครับ คนละคนกันแบบนี้ก็ใช้ me นะครับ คนอื่นทำให้กับเราก็ใช้ me นะครับ I believe this project will be blank to be proud of ต้องใช้อะไรครับคำนามกริยา แล้วก็ใช้ mine นะครับI believe this project will be mine to be proud of แปลว่าฉันรู้ว่าการนำเสนอของฉันเนี่ยมันสำคัญนะ ดังนั้นฉันจึงเตรียมมันด้วยตัวเอง ฉันหวังว่าผู้ชมเนี่ยจะชอบมันนะครับ หากพวกเขามีคำถามใดๆ พวกเขาสามารถถามฉันนะครับ ถาม me ฉันเชื่อว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ฉันภาคภูมิใจ หมายความว่าไงครับ เป็นของฉันนะครับ ฉันเชื่อว่าโครงการนี้เป็นของฉันที่จะสามารถภาคภูมิใจกับมันได้นั่นเองครับ ข้อแรกครับ The decision is blank and I won't change it ใช้อะไรครับ เป็นคำนามแล้วก็กริยาตอบ mine นะครับแปลว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นของฉันและฉันจะไม่เปลี่ยนใจนั่นเองนะครับทำไมถึงตอบ mine ครับ เพราะว่าตามหลังคำนามใช่ไหมครับ แล้วก็ verb เพื่อบอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยเป็นของฉันนั่นเองนะครับ ต่อมา this is blank bag not yours ใช้อะไรครับ ใช้ mine เพราะว่าอะไร เพราะว่านำหน้าคำนามนะครับ แปลว่านี่คือกระเป๋าของฉันไม่ใช่ของคุณ ใช้บอกความเป็นเจ้าของนะครับ ต่อมา Sarah and blank are out of town ใช้อะไรครับ Sarah and I หรือ me ครับ ตอบ I ทำไมครับ เพราะว่าเป็นประธานถูกไหมครับ ตามนำหน้าคำกริยาไม่ใช่ตามหลังกริยานะครับ ถ้าเกิด me เนี่ยต้องอยู่หลัง verb นะครับ ถ้าเกิดเป็น I ประธานเนี่ยอยู่หน้า verb นะครับ แปลว่า Sarah กับฉันนะครับ เป็นประธานนะครับ ออกไปนอกเมืองนะครับ ตามด้วย are นั่นเองนะครับ ต่อมา she gave blank a birthday gift ตอบ me เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามหลังกริยานะครับ แล้วก็ประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนละคน คนอื่นให้เราก็ใช้ me นะครับ แปลว่าเธอให้ของขวัญวันเกิดกับฉันนั่นเอง ต่อมาครับ I was talking to ตอบอะไรครับ ตอบ myself นั่นเองนะครับ แปลว่าฉันกำลังคุยกับตัวเอง ไม่ใช่คนบ้านะครับ เคยเป็นไหมครับ เราพูดขึ้นมาลอยๆเนี่ย เป็นการเหมือน self talk นะครับ คือพูดแล้วก็คิดไปด้วยนะครับ ไม่ใช่คนบ้านะ I was talking to myself นะครับ ไม่ได้คุยกับใครกำลังพูดขึ้นมาเฉยๆนะครับ พูดไปคิดไปประมาณนั้นนะครับทำไมใช้ myself ครับ เพราะว่าประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับกำลังพูดถึงตัวเองนั่นเองใช้ myself นะครับ ข้อ 6 ครับ Which shoes are blank ตอบอะไรครับ ตอบ mine นะครับ แปลว่ารองเท้าคู่ไหนเป็นของฉัน ทำไมตอบ mine ครับ เพราะว่าเป็นคำนาม verb แล้วก็บอกความเป็นเจ้าของ เพื่อบอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยของฉัน ถามว่าคู่ไหนเป็นของฉันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I looked at blank in the mirror ใช้อะไรครับ ประธานคือ I ตามหลัง preposition ตอบ myself นะแปลว่าอะไรครับ ฉันมองดูตัวเองในกระจกนะครับ I กับ myself นะครับ เป็นคนเดียวกันกำลังพูดถึงตัวเอง ฉันมองดูตัวเองในกระจกนั่นเอง ข้อ 8 ครับ I fix the car by ตอบ myself ถูกต้องครับฉันซ่อมรถด้วยตัวเองคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดใช้คำว่า by myself เนี่ย ก็เน้นย้ำว่าทำคนเดียวไม่มีใครช่วยนะครับ หรือว่า I fix the car myself ก็แปลว่า ฉันซ่อมรถเองนะครับ ถ้าเกิดเติม by myself แบบนี้ก็เน้นย้ำว่าฉันซ่อมด้วยตัวเองคนเดียวโดยลำพังอะไรประมาณนั้นนะครับ แบบฝึกหัดต่อมาครับ แก้ไขคำที่ผิดในประโยคให้ถูกต้องนะครับ This phone is Jessica's, not mine. ผิดยังไงครับ ต้องเปลี่ยนคำว่า my เป็น mine นั่นเองนะครับ แปลว่าอะไรครับ นี่คือมือถือของเจสสิก้าไม่ใช่ของฉันนะครับทำไมถึงใช้ my ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องใช้ mine m i n e เนี่ยบอกความเป็นเจ้าของโดยไม่มีคำนามตามหลังนะครับ โอเค อันนี้เป็นลงท้ายประโยคนะครับ ไม่ใช่ my ถ้าเกิด my เนี่ยต้องมีคำนามตามมานะครับ โอเค ต่อมาครับ I cut me when I was cooking. ต้องเปลี่ยนคำไหนครับ เปลี่ยนคำว่า me เป็นอะไรครับ เป็น myself นะครับ แปลว่าอะไรครับ ฉันทำมีดบาดตัวเองตอนที่ทำอาหารนะครับทำไมถึงใช้ myself ครับ ใช้ myself เป็นกรรมนะครับ เมื่อประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกัน I cut myself นะครับ ไม่ใช่ cut me ถ้าเกิด me เนี่ย คนอื่นทำให้เรานะครับ ถ้าเราทำตัวเองเนี่ยต้องใช้ myself นะครับ ต่อมา she told myself the secret คำไหนผิดครับ ต้องเปลี่ยน myself เป็นอะไรครับ เป็น me ถูกต้องนะครับ คำนี้แปลว่า เธอบอกความลับกับฉันใช้ me เป็นกรรมเมื่อประธานกับกรรมเป็นคนละคน เธอบอกความลับกับฉัน ฉันทำมีดบาดตัวเองนะครับ ถ้าตัวเองก็ใช้ myself ถ้าคนอื่นทำให้เราก็ใช้ me นะครับ ต่อมา my brother and me went to the mall yesterday. ต้องเปลี่ยนคำไหนครับ เปลี่ยนคำว่า me เป็น I นะครับ แปลว่า พี่ชายกับฉันเนี่ยไปห้างมาเมื่อวานนี้นะครับ My brother and I went ทำไมครับ เพราะว่าใช้ I เป็นประธานร่วมกับ my brother นะครับ พี่ชายกับฉัน แล้วก็ตามด้วย verb คือ went นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I forgot my keys at home. ทำไมต้องผิดครับ ต้องแก้คำไหนครับ แก้คำว่า my เป็น my นะครับทำไมครับ ข้อนี้แปลว่า ฉันลืมกุญแจไว้ที่บ้านนะครับ ใช้ my my นะครับ บอกความเป็นเจ้าของนำหน้าคำนามนะครับคำนี้ถ้าเกิดเป็น my เนี่ยแบบนี้ไม่ต้องมีคำนามตามหลัง ถ้าเกิดมีตามหลังเนี่ยต้องใช้ my นะครับ I forgot my keys ฉันลืมกุญแจของฉันไว้ที่บ้านนั่นเองครับ ต่อมาครับ Is this blue jacket yours or blank? ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ B ถูกต้องครับ Is this blue jacket yours or mine? แปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินตัวเนี้ยเป็นของคุณหรือว่าเป็นของฉันนั่นเองนะครับทำไมถึงใช้ my ครับ เพราะว่าใช้ my นะครับ เพื่อบอกว่าของฉันนะครับ ใช้ลงท้ายประโยคใช่ไหม โดยไม่มีคำนามตามหลังนะครับ หลักการเดียวกับ yours เลยนะครับ yours ตรงนี้ก็คือของคุณ mine นี่ก็คือของฉันนั่นเองนะครับ ต่อมา She asked blank to help her with the project ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ C ถูกต้องครับ She asked me to help her with the project. เธอขอให้ฉันช่วยเธอเรื่องทำโปรเจกต์นั่นเองนะครับทำไมถึงใช้ me ครับ เพราะว่า me ตามหลัง ask นั่นเองนะครับ เป็นกริยาใช่ไหม ตรงนี้ me ก็เป็นกรรมนะครับ ตามหลัง verb เพราะว่าประธานกับกรรมเป็นคนละคนกันนะครับ เธอขอให้ฉันช่วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ This is a photo of blank family last year. ใช้อะไรครับ A B C D my my me myself ตอบข้อ A ถูกต้องนะครับ This is a photo of my family last year. นี่คือรูปถ่ายของครอบครัวของฉันเมื่อปีที่แล้วนะครับทำไมใช้ my ครับ เพราะว่านำหน้า family นั่นเองนะครับ เป็นครอบครัวใช่ไหมครอบครัวของฉันนะครับ ใช้บอกความเป็นเจ้าของนำหน้าคำนามนะครับ ต่อมา I decided to paint the bedroom blank this weekend. ตอบอะไรครับ My mine me myself ตอบข้อ D นะครับI decided to paint the bedroom myself this weekend. แปลว่า ฉันตัดสินใจที่จะทาสีห้องนอนด้วยตัวเอง สุดสัปดาห์นี้นะครับทำไมถึงใช้ myself ครับ เพราะว่าใช้ myself เนี่ยพูดถึงตัวเองนะครับ ลงท้ายประโยคนะครับนี่คือประโยคใช่ไหมครับ ฉันตัดสินใจที่จะทาสีห้องนอน แล้วก็เติม myself เข้าไปว่าด้วยตัวเองนะครับ เป็นส่วนขยายนั่นเอง ต่อมาครับ Sam and blank are always there for each other. ใช้อะไรครับ Sam and I my me mine ตอบข้อ A นั่นเองนะครับ Sam and I are always there for each other แปลว่าแซมกับฉันเนี่ยจะอยู่เคียงข้างกันและกันเสมอนะครับทำไมถึงใช้ I ครับ เพราะว่า I เนี่ยเป็นประธานร่วมกับ Sam นะครับ Sam and I นะครับ ไม่ใช่ me นะครับ ถ้าเกิด me จะเป็นกรรมอยู่หลัง verb นะครับ ถ้าเกิดเป็น I เป็นประธานอยู่หน้า verb คือ are นั่นเองนะครับ Sam and I are นะครับ ต่อมา That house does not belong to blank ตอบอะไรครับ I my me myself ตอบว่า Me นั่นเองนะครับ That house does not belong to me แปลว่า บ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นของฉันนะครับคำว่า belongs to เนี่ยแปลว่าเป็นของนะครับ does not ก็แปลว่าไม่ ไม่ได้เป็นของฉันนั่นเองนะครับทำไมถึงใช้ me ครับเพราะว่าตามหลังกริยาใช่ไหมครับ เป็นกรรมนะครับ ซึ่งประธานคืออะไรครับ ประธานคือ that house ประธานไม่ใช่ I นะครับ ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะครับ แม้ว่าตรงเนี้ยจะแปลว่าของฉันก็ตามนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ myself นะครับกำลังพูดถึงว่าบ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นของฉัน ไม่ได้เป็นสิทธิ์ของฉันอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับ I am going to visit blank parents this weekend ตอบอะไรครับ ตอบข้อ B ถูกต้องครับ I am going to visit my parents this weekend ฉันจะไปเยี่ยมพ่อแม่ของฉันสุดสัปดาห์นี้ครับ ทำไมใช้ my ครับ ใช้ my นำหน้า parents นะครับ เพื่อบอกความเป็นเจ้าของนะครับ โอเค พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของฉันนั่นเองนะครับ ต่อมา This idea was blank but I'm happy to share it ตอบข้อ D ถูกต้องครับ This idea was mine but I'm happy to share it นี่เป็นความคิดของฉันนะ แต่ฉันยินดีที่จะแบ่งปันกับคนอื่นนั่นเองนะครับทำไมถึงใช้ mine ครับ เพราะว่าใช้ my นะครับ ตามหลัง verb to be นะครับ เพื่อบอกความเป็นเจ้าของเห็นไหม ประธานคืออะไรครับ ประธานคือ this idea นะครับ เป็นคำนามใช่ไหม ความคิดนี้เป็นของฉันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I cooked dinner blank ตอบอะไรครับ my I my myself ตอบข้อ D ถูกต้องครับ I cooked dinner myself แปลว่าฉันทำอาหารเย็นด้วยตัวเองนะครับทำไมตอบ myself ครับ เพราะว่า myself ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายนะครับ ลงท้ายประโยคนะ เพื่อสื่อว่าทำด้วยตัวเองนะครับI cooked dinner ฉันทำอาหารเย็น เติมส่วนขยายคือ myself เข้าไป แปลว่าด้วยตัวเองนะครับ เป็นการเน้นความหมายเจาะจงมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่ทำอาหารนะ ฉันทำอาหารเย็นด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ซื้ออะไรมาก็ว่าไปนะครับ ข้อสุดท้ายครับ Despite the rain Jim and blank still went for hiking ใช้อะไรครับ Jim and my Jim and me Jim and myself หรือว่า Jim and I ตอบข้อ D นะครับ ถูกต้อง Despite the rain Jim and I still went for hiking แม้ว่าฝนจะตกเนี่ย จิมกับฉันก็ยังออกไปเดินป่าด้วยกันนะครับทำไมถึงใช้ I ครับ ใช้ I เป็นประธานร่วมกับ Jim นะครับJim and I นะครับ ตามด้วย verb คือ went นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้ช่วยให้เราเข้าใจความแตกต่างของการใช้ I me my mine แล้วก็ myself ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทครับ I kept a secret to blank ตอบอะไรครับ to me หรือว่า to myself ครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้แล้วก็อ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่แวะมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ แต่ว่ารับรองว่าจะตอบแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ